ตอนนี้ครับเรามีการแข่งสามคนนะครับสามสิบเครดิตนะครับ
บอกแล้วไอ้เหี้ยนี่ ชักไม่ค่อยมั่นใจแล้วไม่ได้มองเหลี่ยมด้วย
เอาไหนออกไง
ไหนออกครับ
เอาไหนออกไหนออก
ออกเลยก่อน แบแบ น้อยออก สตีนมีคอเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวยักมาแรกไอ้สัตว์อยู่ให้อื่นไอ้สัตว์แพ้แพ้ได้สุดท้ายเหรอ
Okay.
ครับเซียนช้างคนแรกครับ
มันไม่ดีอ่ะ อันนี้เซียนท่าพระครับผมครับขนตูดด้วยครับ อยู่กูเครื่องพังไปเนี่ย รุด
อ่าตัวแรกครับช้างนำครับ อ่ะเอาดิใครใครใครไว้สองอ่ะ
เป็นไงครับเซียนเขาเล่นกัน
มึงไม่ต้องดูแล้วไอ้เหี้ยออกตัวกูเครียดแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ก็ซูมมึงกัน มึงน่าทำไปทำ เอ วี เนาะ
ว้าวตัวเล็กเลย
ไม่มีคำพูดครับไม่เล่นมึงไม่รู้หรอกพูดจริงพูดจริง ถามกันได้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาดีเว้ย พี่ดิวเซียนช้าแม่งตอนเล่นเป็นใบ้อะไม่ค่อยพูดอะไรอะ
หลุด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 
ครับ โดนไหวเหี้ย จิบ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 ทหารไม่สบลบหลบทหาร
ใช่ลบยังไม่จบ
อ๋อ
เตะโคตร
มึงซูมหน้ากูต้องตายต้องซูมแล้ว
เตะตา
กูบอกแล้ว เฮ้ยพี่มันเป็นดวงไงพี่ โอ้โหพี่ขึ้นกระดิ่งให้สามแต้มเลย เป่าหูไอ้เหี้ย เดียวเลยแหละกูจริง รุดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ต่ำไปนี้
มึงดู มาที่หลัง มึงดูบอกเลยไม่ต้องหมุนครับ โอ้ยเหี้ยมันก็อยู่ใกล้ตลอดอะ
แล้วพี่บอกให้ซูมหน้าพี่ไว้อะ
ไอ้สัตว์กี้ให้ได้ก่อนสิ โอ้ยเหี้ยกูยังคิดได้เนี่ยแม่งคือกูคุยอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์สิบห้าวิแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้เล็งเลย
โอ้โหไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
จิบจิบว่ะ
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
จิบจิบว่ะ ดูดูดูคืออะไรเหลือสองตัว ติดมา
พี่อย่าขวางเขาดิ
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวใส่ปากแตกเลยมึงตากล้องเลยมึงเนี่ยข้างที่ได้ข้างที่ได้
ได้แล้วห้ามขวาง
เฮ้ยโดนว่ะ โดนว่ะลุด
เฮ้ย
เด็กครับเด็กครับ
แล้วคว่ำอ่ะ
ไอ้สามโดนคว่ำเนี่ย
ที่ผายแล้วนะครับ
ความครับ ไม่เปิดเข้าแล้ว
แล้วจะคีบยังไงเนี่ย
พี่หวานพี่หวาน โอ้ยช้าไม่ขี้โกงไอ้เหี้ย มึงไม่เทียบอะไรเลยเหรอ
เขาเรียกว่ากันเว้ย
กูไม่การไอ้เหี้ยกูเอาคนจริงกูอะ
มาอีกแล้วครับผม
แรง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ให้ให้เด็กๆมาเล่นบ้าง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่จิวใส่ได้เพื่ออะไรครับ
พี่จิวนี่มีโปรไฟล์ไหมครับ
นี่ครับผม
เป็น มีโปรไฟล์ให้น้องๆ
ให้น้องๆรู้จัก
มาไป
ประวัติประวัตินะครับ
หน่อยครับ
ประวัติพี่จิว
ประวัตินะครับเมียสามครับผมลูกสอง
เอาเอาในแนวคีบตุ๊กตาดิ
อ๋อ
ร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไร อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ที่ไหนครับ
ใจครับเฮ้ยยังไงเฮ้ย มึง
พี่อย่าบังผมสิ
อ่ะไอสัตว์ ว่าตากล้องอีกไม่คือไม่ได้ถ่ายคลิปหน้าคุณดิ
ไอ้เหี้ย
ทำไมทำไมเขาจะคิดว่าต้องตั้งตั้งใจด้วยวะ
เขาแข่งพี่
เขาแข่งอันนี้เขาแข่งเว้ย
เหรอ
แพ้เสียเมียพี่
เอาไปเลยไอสัตว์ไอ้ตัดเลยตัดไอ้เหี้ยวิวค่า
ผมไม่ตัด
ไอ้เหี้ย
ติดป้ายว่ะ
ขาล่างเลยใช่ไหมเนี่ย
ป่าเขากล่าวว่าดันขาแล้วค่อยมางับขึ้นข้างบนทีหลังไงแล้วเอาป้ายออกให้เขาอีก
หมุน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 
หมุนไปที่เดิม
เอ๊ะ
หมดเอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยม
อ๋อเหลี่ยม
ชีวิตกูเปล่าวะ ไม่หมุนหัวใครบ้างวะ
ที่นี่ผาสิวน้อง
ไอ้สัตว์แม่งไม่เข้าร่องแขน
กูว่ายากอะใส่ตุ๊กตาป่ะ
พี่เก่ง เจล เขางานให้ผมพี่จิวทำตัวอย่างเงี้ยแล้วกูจะเล่นยังไงต่อไอ้สัตว์
มีรางวัลปลอบใจให้เว้ย
ต้นตีนดิพี่จิว พี่จิวกดกดแบบไม่คิดด้วย ไอ้เช้ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยหมดรอบแล้ว จบครับตอนนี้ครับ
สูตรมาแล้วพวงแล้ว
จริงนะครับเอาจริงแล้วเอาใครยังไม่รู้คนนี้เจ้าของ
เอาจริงแล้ว
เอาครับสวยงามครับผม
มาเว้ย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 ไป
ไอ้เหี้ยแม่งมีของไอ้สัตว์
บอกแล้วเล่นไม้ตายแล้ว
เอางี้ใครใครยังไม่รู้คนนี้เป็นคนคิดค้นท่าควงขาไปแจ้งมาริโอเลยนะแจ้งร้านเลยนะ
เขาถ่ายรูปด้วยแล้ว
<laughs> คนที่เป็นคนคิดค้นการควงที่เจอในคลิปคนนี้
เขาตามตัวอยู่เนี่ย
สายเถื่อนอย่าอย่าลุ้นมากครับ
เอาใหม่
ควง
ลุ้นมากเดี๋ยวเป็นอันตรายเด็กในท้อง
ไอ้สัตว์ ควงแล้วปักหลุดไปเลยเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเข้านะเดี๋ยวแม่งเข้าป่องก่อน
ไม่เป็นไรเราก็ยังมีสองแต้มไงใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
ยังนำอยู่ไง
เอาไว้ช้าสวยไว้พี่เจียว
อยู่ได้รางวัลแล้วแหละ
โอ้
เอาเอามาคราวนี้ไม่มีใครคนเลยเชื่อกูวะท่าเนี้ย
สวยอ่ะสวยอ่ะกูชอบ
เอาคนเหรอวะท่าเมื่อกี้ก็สวยนะเว้ย
ชอบ
จิวเขาเครียดแล้ว
อ้าวอ้าวงานเข้า งานเข้า ดาว
อ่า
พี่อย่าช้าดิ
ไอ้ตากล้องมึงกวนส้นตีนกูมากเลยนะมึงจริง
พี่วาฬเขาสอนผมมาครับ
โอเคครับผม
มีอะไรทำพี่วาฬ
ไอ้เหี้ยเงียบไอ้สัตว์กูตั้งใจ
คนเหรอ คนหน่อยดิคนเลย
โดนเหลาเว้ย
ไอ้จริงกูเข้าใจลมพวกมันแล้วแต่ตอนกูเล้ามันจะเป็นยังไง
ไปเฮ้ไอ้ตาโดนป้าย ไม่โดน
สวยงามครับ
โอ้ยโอ้ยจะขี้ผาง
อันนี้ว่าจริงโดนครับอันนี้น่าจะโดนกูครับผมกูมองขาหมุนมาแล้วครับ
มาครับมา
พี่เจล
ไปไปไหนล่ะ
พี่เจลจะหมุนทำไมสามรอบแล้วกลับมาท่าเดิมเป๊ะเลยเนี่ย
เมื่อกี้แม่งเหลือสองเหรียญแล้ววะ
กูไม่พูดจริงๆเรื่องเลยเนี่ยเรื่องจริงเลยเนี่ย
มันจะหมุนทำไม
ติดแขน อันเนี้ยเจนช้ากูยิ้มอ๋อไม่กระดิกเว้ย เจนช้าไม่เอาแล้วอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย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 เจนครับสองเว้ย
เฮ้ยมาเหลือแล้ว ว้าว ไอสัตว์ใส่ปากกูเลยไหมไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสามนะครับน้องๆเป็นเวลาที่ YouTube หลายคนนะครับก็บอกว่าอย่าทำอะไร
อย่าทำอะไรตอนตีสาม
ตอนตีสามนะครับน้องๆ
ใช่พี่เพิ่งอมเหรียญไปพอดีเลย
สัตว์
นี่ด้วยพลังแห่งการอมเหรียญ
ได้ชนะเลยอ่ะ
เหลี่ยมเดียวกับมึงเลยเป๊ะเลย แม่งไม่คิดจะหมุนย้อนกลับไปกูบ้างเลยยังเล่นเมียก็ไม่รู้อ่ะตัวอืมบิด ไอ้เหี้ยต้องหันหัวทางนี้
โอ้ย เอาไปครับคนคนชนะเอาไปแล้วเย้
ขอบคุณครับ
เหรียญต่อเหรียญไง
เหรียญต่อเหรียญแล้วครับ
ใครก่อนชนะ
พี่คิดว่าพี่จะชนะเกมนี้ไหมครับ
ผมไม่เคยใช้เตะชาร์ปเลยพูดจริง เดี๋ยวกูจะพูด
นี่จะเป็นครั้งแรกของพี่
เอายิงชก
โอ้แล้วตัวนี้ด้วยเฮียดูดิท่านี้ด้วยอ่ะ
กูโดนแล้วกูโดนแล้วไอ้เหี้ย เงียบไหนเนี่ย
ว้าววะ
โอ้เต็มตีนเลยว่ะ
เตะโทษครับ
เต็มตีนว่ะ
รับต่อ
อ่ะ
อ๋อแพ้อีกแล้ว
จบจบ
จบจบจบกูจบไอ้สัตว์ ไม่แน่ละ
จบแล้วครับจบแล้วครับ นี่ครับมอบรางวัลครับมอบรางวัลครับ
มึงไปยืนไกลๆหน่อยกล้องกูจะถอยหลัง
อ่า อันนี้ครับรางวัลนะกูให้มึงครับมา
พอไม่ต้องสั่งไอ้เหี้ยฮะ